สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาพบปะพูดคุยกันนะครับ มื้อนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็นะครับวันที่เอ่อลอยกระทงวันที่เท่าใดล่ะนะครับลอยกระทงนะครับสิมีคลิปนะครับ ช่วงนี้นะครับงดถ่ายคลิปนะครับ บอกพี่น้องส่ำนี้นะครับ ช่วงนี้ผมของดถ่ายคลิปก่อนนะครับ เจอกันวันลอยกระทงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็นะครับ ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ รักษาตัวนะครับ หลังจากไปนอนโรงพยาบาลมาเป็นระยะเวลา สี่ห้า วันนะครับ ก็ขอพักรักษาอาการก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยจะมีคลิปนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ท่าติดตามนะครับ แล้วก็พวกโลกสวยที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆนะ ขอบคุณครับ โดยเฉพาะผมสิมีปัญหาแหน่กับพวกโลกสวยนะครับ ขอบคุณครับที่มาติดตามนะครับ พี่น้องครับ เกิดเป็นอีสานฮักแพงกันไว้ สามัคคีกันไว้ คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าได้เพแตกม้าง คือน้ำข้าวเหนียว ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตาม